ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเกินวันนี้ก็จะขอพูดอนิบายการที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็นระโสดาบันต่อไปตากว่าบรรดาธรานโยคาวาจรทั้งหลายที่มีอารมณ์เข้าถึงแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วยตั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เพื่อบุคคลที่ยังเข้าไม่ถึงเป็นสำคัญสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดจุดที่สำคัญที่สุดที่บรรดาพระโยคาวาจรทงลายจะต้องสามารถทรงให้ได้ถ้าทรงไม่ได้ในจุดนี้การเป็นบสวดาบันไม่มีทาง บอกได้เลยบอกว่าไม่มีทางที่จะพูดกัวันนี้ก็ได้แก่บารมีสิบเพาบารมีสิบอย่างแต่ก็จงอย่าลืมว่าการพูดวันนี้เป็นการพูดถึงบารมีของพระโสดาบันเท่านั้นไม่ใช่บารมีของพระอราหันต์นี่ก็ต้องว่ากันไปตามขั้น มีบางทีหลายหลายท่านถามว่าบารมีสิทธิ์นะ่ะสามารถจะทรงได้ไหมก็สั่ีทิะบอกว่าไม่ไหวชาตินี้ท่านชาติไม่สามารถจะทรงบารมีสิทธิได้ต้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าไม่ทราบว่าคําว่าบารมีมันแปลว่าอะไรคือ <c oughs> สําหรับคําว่าบารมีนี่แปลว่าวกําลังใจ ความจริงบาร,รมีท่านแปลว่าเต็มนี่ตอนนี้ก็เคยไปเจ้งเขามาแล้วเจ้งใครเจ้งพระอาจารย์พระอาจารย์ใหญ่ท่านถามว่าคำว่าเต็มหมายความว่ายังไงเอาอะไรเข้ามาเต็มเรื่องอย่างท่านบาร,รมีถ้าต้องการจะให้ให้เต็มโลก อย่าเลขนของที่ไหนมาให้เต็มโลกหรือว่าจะให้เต็มความปรารถนาของผู้รับทํำยังไงมันถึงจะเต็มให้อย่างนี้เท่านี้แกก็อย่าเอาเท่าโน้นให้เท่าน้นแกอย่าเอาเท่านั้นให้อย่างนี้แล้วแกก็อยากได้อย่างโน้นแล้วก็อยากได้อย่างนั้นความอยากไม่มีที่สิ้นสุด ในเมื่อเราให้ให้เขาเต็มความปรารถนาไม่ได้ก็ชื่อว่าเราให้ไม่เต็มเป็นอันว่าทานบาร,รมีอย่างเดียวก็หาทางคําว่าเต็มไม่ได้นี่ถ้าอยจะแปลว่าเต็มเฉยๆมันก็อย่างนั้นนี่ท่านบอกว่าบาร,รมีนี่ถ้าจะพูดให้ตรงตามความเป็นจริงก็ต้องแปลว่ากําลังใจคือกําลังใจของเราทรงอยู่ในระดับนั้นตลอดเวลา ในการศึกษาเพื่อความเป็นประโสดาบันทั้งนี้ก็อันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอย่าลืมว่าอรตมาพูดนี่พูดตามตำราขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนและจงอย่าถือว่าคำสอนทั้งหมดเป็นคำสอนของอาตมา จงถือว่าคำสอนนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จตะสมาสังโฆตเจ้าไม่ได้นนเพียงอาตมาเรียนมาแล้วก็มาเล่าสวยท่านฟังมาบอกให้ท่านฟังแล้วก็จงอย่าทึกทักว่าอาตมาเป็นพระอริยเจ้าที่จะยุ่งกันใหญ่จงสร้างความเข้าใจเพียงว่าอาตมาเป็นเพื่อนที่รักของท่านก็แล้วกัน ต่างคนต่างเราก็รักความดีด้วยกันแต่ว่าความดีที่เราทํานั้นจะดีมากดีน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราก็ไม่สามารถจะดัดแปลงแก้ไขได้เป็นอันว่าจงเข้าใจไว้ว่าธามาจะพูดอะไรไปก็ตามจงอย่าคิดว่าธามาเป็นพระอริยเจ้า ขอจงทําความมาความรู้สึกไว้อย่างเดียวว่านี่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้เพื่อยังปฏิบัติทาของเราให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าแล้วก็ไม่ต้องมาย้อนถามว่าถ้าไม่เป็นพระอริยเจ้าสอนได้ยังไงก็บอกแล้วบอกแนะนำกันไปตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาท่านแนะนำมา ท่านว่ามาอย่างนี้อาตมาก็ว่าไปอย่างนั้นก็หมดเรื่องกันไปเป็นอันว่าอาตมาเป็นสะพานเดินเท่าน,นั้นที่สาหรับบรารมีนี่ตอนที่บรรดาพระโบราณอาจารย์ท่านหลายท่านสอนกันเมื่อเห็นว่ากําลังจิตของสิทธิ์ของท่านใกล้จะเข้าจุดความเป็นประโสดาบันท่านก็เร่งรัดว่าจงสร้างบรารมีให้ครบถ้วน หมายควาว่าทมบารมีที่มีอยู่ให้ครบถ้วนให้จิตมันทรงตัวในบารมีสิบระการบารมีสิบระการนั่นมีอะไรบ้างต้องเปิดตำลาไหมหนึ่งทานบารมีมีกำลังใจพร้อมอยู่เสมอในการให้ทานการด้วยการสงเคราะห์ การทานที่เราจะให้นี่เราไม่ได้ให้เพื่อหวังผลตอบแทนเขาจะตอบแทนด้วยทานมันเป็นวัตถุแล้วก็ตามใหะตอบแทนในการสนเสริญเย็นยอด้วยการยกย่องก็ตามไม่มีสำหรับพวกเราเราต้องการอย่างเดียวให้เพื่อการสงเคราะห์ให้เขามีความสุข และในขณะเดียวกันเราก็มีความรู้สึกว่าการให้ทานไปครั้งหนึ่งชื่อว่าเราตัดโลภะความโลภโลภไปจุดหนึ่งความโลภมันขาดไปเลยจุดหนึ่งให้สิบครั้งความโลภตาขาดไปสิบชิ้นให้ร้อยครั้งความโลภขาดไปร้อยชิ้นให้มากความโลภขาดไปก้อนใหญ่ให้น้อยความโลภขาดไปก้อนเล็ก นี่หมายด้วว่าให้ให้เด็กให้เด็กศรัทธาให้เพื่อการสงเคราะห์ไม่ใช่หมายถด้ว่ยการให้เพื่อแข่งขันกันอันนี้ไม่ใช่เป็นอันว่าเราจิตใจในการที่เราคิดว่าจะให้ทานการสงเคราะห์มันมีเป็นปกติดั้งแต่ลืมตามาันงกว่าจะหลับไปใหม่ใจมันพร้อมอยู่เสมอเพื่อการสงเคราะห์ในก็ด้วยการให้ทาน เมื่อให้ไปแล้วอารมณ์ใจของเราก็ชื่นบางคิดว่านี่ความโลภหายไปอีกชิ้นหนึงแล้วจิตเราก็มีความเบาความสร้างความชุ่มชื่นในเกิดขึ้นมาในจิตนี่เป็นกําลังใจจุดหนึ่งไม่บารมีสิบราการให้ส่งไว้ว่าเราพอใจในการให้ทาน <c oughs> ได้การให้ทานเมื่อความเป็นประโสดาบันก็ต้องเลือกเหมือนกัน ถ้าให้ไปแล้วจะเป็นภัยย้อนหลังเข้ามาหาเราหรือว่าจะเป็นภัยเพื่อทําลายบคุคคลอื่นจงอย่าให้เป็นการสนับสนุนโจรน,นี่ไม่เป็นการสมควรเวลาจะให้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาใช่กอ่อนอย่าให้ทรงเดชจะไม่มีผลนี่ก็อดีสองท่านบอกศีแลแระบรมี ศละบารมีหมายความมีกำลังใจและรักษาอารมณ์ของศีลให้เต็มถ้าพระก็ศีลสองร้อยี่สิเจ็ดเต็มครบทุนบริบูรณ์สมณเณรทรงศีลสิบให้เต็มครบทุนบริบูรณ์เรวาดทรงศีลห้าครบทนบรบนุนบริบูรณ์คำว่าศีลบริบูรณ์นี่ไม่ใช่หมายความว่าเราจําศีลได้ เราต้องระมัดระวังว่าไม่ยอมให้สิงข้อใดข้อหนึ่งบกพร่องเป็นอันขาดเราจะรักษาสินด้วยชีวิตเราจะยอมตัวตายดีกว่าสินงขาดอารมณ์ทรงสินต้จะลืมตาถึงหลับตาเราจะไม่ลืมเรื่องสิลของเราเป็นขาดจะระมัดระวังไว้ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอแล้วข้อที่สามเมฆธมะ เป็นบารมีที่สามเนคขมมะนี่แปลว่าจิตรเราน้อมไปเสมอว่าจะพยายามทำลายอารมณ์ที่พอใจในการามให้พินาศไปนี่สำหรับพระโสดาบันนี่ยังไม่หมดเป็นอันนว่าเราจะมีพอความพอใจในเรื่องการมาการมา,ารมณ์เฉพาะขอบเขตของเราเท่านั้น คือนั้ระหว่างสามีระพัญญาเราจะไม่ต้องการเสวยกามารมนอกเหนือไปจากสามีระพัญญาของเราอย่างนี้จัดว่าเป็นเนคขมมะของพระโสดาบันและนอกจากนั้นอารมณ์ใจก็คิดไว้เสมอว่าเราจะพยายามตัดการมมาชันทะลดความรู้สึกในกรรมด้วยการทำลายทำลาย กามฉชันทะานานิรอนลดความรู้สึกในกายในกายด้วยการพิจรา,กการณาสกายติทิและอสุปกรรมฐานจะไม่เมาในกามฉชันทะมากเกินไปทั้งทั้งทีง่อยู่ระหวา่างคู่ตัวผัวเมียก็ตามทีแต่ถา้าเรานี้ก็หาทางลดเท่าที่จะพึงจะลดได้ แต่ว่าไม่เพื่อเป็นการไม่ทำลายกําลังใจสิ่งอะไรกันพยายามรักษากําลังใจสิ่งอะไรกันไวเรียกว่าบัวไม่ช้าน้ําไม่คนเราจะพยายามระงับหาทารงระงับความโกรธและความพยายามบัตไม่ให้มันฟูเกินไปเพื่อเป็นการรักษากําลังใจให้มีความสุขนี่มาบารมีที่สี่ที่เรียกว่าปัญญา ปัญญาตัวนี้หาทางความรอบรู้พิจรารณาดูตามความเป็นจริงใช้ปัญญาในทัศนะของพระโสดาบันอย่าลืมว่าบาร,รมีตอนนี้เป็นบาร,รมีของมรสโสดาบันกานั่งพิจรารณาหาความจริงว่าเราเกิดมานี่มันก็เป็นทุกข์ตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้ไม่มีอะไรเป็นสุขแล้วต่อไปกว่าจะถึงวันตายมันก็ทุกข์ตลอดเวลา ดนั้นความเกิดจริงเป็นปัจจัยทุกข์ที่เราไม่ควรคิดว่าจะเกิดต่อไปนี่การที่เราจะไม่เกิดต่อไปเราควรจะทำยังไงพยายามหาทางเแต่งความเกิดใหญ่มีอยู่สามอย่างคือโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเราจะพยายามหาทางทำลายความโลภให้พินาศไป ทำลายความโกรธให้วินาศไปทำลายความหลงให้วินาศไปตามกระแสพระสัทธมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนไว้ทำใดที่องค์สมเด็จประจอมไตรบรมศาสนดาทรงแนะนำว่าเป็นความดีควรประพฤติปฏิบัติเราจะทำตามนั้นทุกอย่างโดยไม่ฝ่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำใดทีดด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทธเจ้าทรงแนะนําว่าทำนั้นเป็นธรรมที่เป็นอกุศลคนละเราจะละทุกอย่างจริยาใดทีด่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดากล่าวว่าเป็นปัจจัยให้จิตฟ่องใส้เราทําตามนั้นนี่เอาปัญญาของเราใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็มีอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเป็นอันว่าทําให้เต็มอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเต็มขั้นระดับพระโสดาบันมาวิริยะในบารมีที่ห้าบารมีนี้องค์สมเด็จสมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าต้องทำกำลังใจให้ทรงความเพียรต่อสู้ต่อประสักทุกอย่างที่จะเข้ามาขัดขวางไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่จะเข้ามาทำลายหักร้างเรา เพื่อให้หมดกําลังใจที่จะพึงประพฤติปฏิบัติสิ่งนั้นหลายเหล่านั้นเราไม่ต้องการมันจะมีปรสักต้านทานแข็งแรงเพียงใดก็ตามทีเรานี้จะไม่ยอมย่อท้อจะไม่ยอมถอยหลังจะฟันฝ่าวาสานั้นให้พินาศไปถ้าเราไม่สามารถจะทรงกายไว้ได้คือจะตายเพราะฟันฝ่าวาสานั้นเราก็ยอม เพื่อเราจะก้าเข้าไปสู่ความดีกำลังใจอย่างนี้ต้องทรงเป็นปกติไม่มีการท้อถอยไม่ท้อแท้ไม่ถอยหลังนี่มาขันติความอดทนความอดทนต้องมีพระจิตรเรามันชั่วยอยู่มากมาก็หาความดีอุปสรรคความจิตความอุปสรรคทางจิตมันก็มีมากก็ต้องต่อสู้กัน ไมยกว่าอุปสรรคใดๆก็ตามจะเป็นอุปสรรคทางกายก็ดีอุปสรรคทางใจก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นโดยประการใดก็ตามเราไม่ยอมท้อถอยอดทนต่อสู้จริงถึงที่สุดกําลังใจจะไม่ยอมผ่อนลงให้ต่ําลงจะพยายามเฟื่องฟูอารมณ์ต่อสู้ให้มากขึ้นตามลําดับย่ไม่ท้อถอยสัจจะต้องทรงความจริงใจไว้เสมอว่า เราจะนึกถึงความตายเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิตยัคิดไม่เสมอว่าเราจะต้องประครับประคอ,องอารมณ์ใจของเราให้อยู่ในขั้นในขั้นในความดีนั่นก็คือหนึ่งยอมรับนับถือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มีสินห้าบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จะไม่ยอมไม่มีความต้องการในการเกิดต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดจะไม่มีสำหรับเราข้อต่อไปจะเป็นข้อที่แปดเรียกวา่าอธิฐานบารมีอธิฐานนี่แปลว่าตั้งใจให้ทรงใจไว้ตั้งอารมณ์ไว้ว่าถ้าเราจะทำอย่างนี้เราจะทรงความดีเราจะเป็นบรสโสดาบันให้ได้เราจะไม่ท้อแท้เราจะไม่ถอยหลัง คุณธรรมอันใดที่มีจะทําให้เราเปาน็นมรโนดาบัานคืนหนึ่งมรณานุสติกรรมฐานร่างกายจะต้องตายรู้อยู่ทุกวันแล้วคุณพระพุทธรธรรมระสงฆ์คุณของศีลเราจําได้ทรงตัวใครจะชวนไปที่ไหนเราไม่ไปแล้วกาะคุณพระรัตนตรายทั้งสามรายการนี้พอและมีศีลบริสุทธ จิตใจน้อมยอมรับพระนิพพานเป็นอารมณ์บารบมีที่ก้าว่งนกล่าวว่าเมตตาตัวเมตตานี่เป็นตัวค้ำชุนที่มีความสำคัญจิตใจตั้งไว้มั่นว่าเราจะมีเมตตาความรักในตัวเราก็ดีบุคคลเองก็ดีสัตว์เองก็ดีจะไม่ยอมให้คลาดจ,จากจิต คำว่าเป็นอมิกล่าวคือศัตรูจะไม่มีสำหรับเราเขาประกาศตนเป็นศัตรูเป็นเรื่องของเขาสำหรับเราไม่ยอมเป็นศัตรูกับใครจะมีเกจิตใจเต็มด้วยความเมตตาปราณีเป็นปกติข,ตข้อสุดท้ายเบกขาความวางเฉยตัวนี้หมายว่าเฉยตัวประสั ขึ้นเจียวประสักใดๆก็ตามถ้ามันจะพึงเกิดขึ้นกับเราโดยลักษณะใดก็ตามอาการอย่างนั้นจะไม่มีสำหรับเราเราไม่ท้อแท้เขาจะด่าเราก็เฉยเขาจะว่าเขาเราก็เฉยเขาจะชมเราก็เฉยแต่ว่าเฉยแบบประโสดาบัน มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยมันจะตายก็เฉยเฉยแบบพระโสดาบันไม่ใช่แบบอรหรันพระโสดาบันยังมีโกรธแต่ว่าระงับความโกรธเขาไว้ที่ว่ามันอยากจะด่าได้ก็ช่างมันอดใจว่าไม่ตอบมันอยากจะเลวคนเดียวก็เฉยเลวไปเราไม่ขอเลวด้วยไม่ช่วยสนับสนุนความเลวของเขานี่แต่มันอยากจะป่วยก็ทราบแล้วว่ามันจะป่วย ยาป่วยก็เชิญนักษาหายก็หายไม่หายตายก็ช่างมันตายแล้วเรามีความสุขถ้าไม่จะตายก็เชิญมันตายไม่ว่าอะไรถ้าจะเกิดการพลาดพลาดแจกของรักของชอบใจก็รู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดานี่รวมความว่าการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระเจ้าขั้นอรสดาบันเราก็มาสรุปกัน ในตอนที่เรียกว่าบารมีสิบประการนี่พระโบราณอาจารย์ที่ท่านสอนมาท่านสอนแบบนี้ท่านบอกว่าตอนนี้ต้องควบคุมกําลังใจในบารมีสิบประการให้ครอต้วนใหญ่บกพร่องให้จิตมันเต็มอยู่เสมอเมื่อจิตมันเต็มอยู่ในขั้นบารมีสิบประการในขั้นของพะโสนาบันแล้วอารมณ์ตอนหนึ่งมันจะเกิดขึ้น มันยัเกิดขึ้นขึ้นมันเองคืออารมณ์มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อาจิตมีอารมณ์โง่งเหนียวในพระนิพพานรักพระนิพพานคิดอยู่เสมอฝันอยู่เสมอใกล้ควอยู่เสมอว่าเราต้องการพระนิพพานอารมณ์ที่ต้องการบระนิพพานนี่พระโบราณอาจารย์ท่านบอกว่าเวลานี้จิตเข้าสู่โคตรภูยานแล้ว คำใ้าาโคตรภูยานก็หมายความว่าจิตอยู่ในระหว่างโลกีกับโลกตระเหมือนกับเรายืนอยู่ที่รำรางเล็กๆเท้าซ้ายเหยียบทางนี้เท้าเท้าวขวาเหยียบทางโน้นทั้งสองเท้ายังเหยียบอยู่ไม่มีเท้าใดยกถ้าเรียกว่าโคตรภูยานหลังจากนั้นไปชั่วขณะไม่มากนะักอารมณ์จิตก็จะยอมรับนับถือกดของธรรมดา จะมีอารมณ์เห็นว่าใครจะดา่าใครจะว่าเจนินทาเจนันเสรินถือว่ามันเรียกเป็นเรื่องธรรมดาอารมณ์ใจจะไม่หวั่นไหวนักก็มีเหมือนกันแต่มีไม่มากนักเรียกว่าพอมีแต่ว่ามีไม่มากพอตัวธรรมดาเกิดขึ้นมาแล้วตอนนี้อารมณ์ใจของเรามีความมั่นคงมีจิตตรงต่อพระนิพพาน มองไปดูทานก็เต็มเปลี่ยมในการบริจาคทานพอใจในทาน <c oughs> มองไปดูศีลศินของเราก็บริสุทธิ์ผุดผ่องอันนี้ถ้าเราจะมองไปดูความรู้สึกพอใจในร่างกายก็รู้สึกว่ามารักน้อยลงไปเห็นว่าร่างกายเปไ็นไเป็นเรือนร่างที่อาศัยเท่านั้น เราจะไปมองดูคุณพระรัตนตรยัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมประสงค์เราไม่ยอมเหยียดหยามเป็นในขาดจิตใจของเรามีความเคารพพระรัตนตรยัยมีองค์สมเด็จพระบรมโลก,กนนาถเป็นสำคัญายการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตามตำราและตามที่ท่านแนะนำกันมาทั้งกล่าวว่าเป็นประโสดาบัน นินแต่เรามาพูดกันถึงมาศูนยาบันอาจจะถามว่าทําไมไม่แนะนําในการทรงฌานบ้างละ่ะก็ต้องตอบว,ว่าสําหรับความรู้ขั้นสุข,ขวิปัสสโกท่านไม่ได้ไปนั่งปล้ำกับสมาธิทั้งวันทั้งคืนท่านปล้ำกับอารมณ์ความคิดหาความเป็นจริงการทรงอารมณ์อยู่ท่านอยู่ในด้านกุศลคิดหาความตายว่ามันจะมีกับเรา คิดว่าเราก่อนจะตายจะเราจะต้องนับถือพระพุทธเจ้านับถือพระธรรมนับถือพระสงฆ์เพื่อกันอารมณ์หลงให้ไปสู่อบยภูมิแล้วเราจะต้องมีศีลบริสุทธ์เพื่อตัดอบายภูมิให้มันเด็กขาดนอกจากนั้นก็มีอารมณ์มุ่งมา่ปรารถนาในพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อว่ากันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเห็นว่าจะไม่มีอะไรมาก มันไม่มีอะไรมากแต่นี่บริษัทวท่านพุทธบริษัทรวมความว่าความว่าการที่จะเป็นประสบดาบันถ้าว่ากันสั้นๆก็คัดเศษเดียวจบมี่ว่ากันมาอย่างนี้ว่ายาวที่สุดน้อยคนนักที่เขาจะปฏิบัติตามแบบนี้ที่ว่ามาแต่ถึงอะไรก็ดีก็พยายามว่าไป ว่าไปเพื่อความเข้าใจกัมบันดาท่านพุทธบริษัทแต่ความจริงพิจนารณาแล้วมันจะเกินเกินความพอดีไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณแห่งระโสนดาบันไม่จําเป็นต้องเดินทางให้ไกลถึงขนาดนี้แต่อธิบายมาไกลหลายสิบกิโลแบบนี้ก็เกรงว่าท่านจะท,นท่านจะไม่เข้าใจตอนใดตอนหนึ่งเท่านั้นอัลลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน รวมความอารมณ์แห่งบรโสดาบันในขั้นสุขวิปัสสโกสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจบแต่เพียงเท่านี้และบรโสดาบันขั้นสุขวิปัสสโกก็จบลงตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมหายใจเข้าห้ยใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัยป็นกว่าจะได้เวลาที่ท่านต้องการสวัสดี